สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำคมขำขัน กับผมธีรยุทธ์ที่จะพาคุณมาเข้าใจคนรอบข้าง ด้วยศาสตร์แห่งจิตวิทยาแบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง วันนี้เราจะมาแชร์กันครับ สิบห้า วิธีอ่านใจคนจากคำพูดของเขา บอกเลยว่าถ้าคุณดูคลิปนี้จบ คุณจะไม่มองคำพูดของคนอื่นเหมือนเดิมอีกต่อไป พร้อมหรือยังครับ ไปกันเลย วิธีที่ หนึ่ง ถ้าเขาพูดซ้ำคำเดิมหลายรอบ เช่น จริงนะ บอกแล้วไง เขากำลังพยายามกลบความไม่มั่นใจของตัวเองครับ วิธีที่ สอง ถ้าคนพูดเริ่มต้นประโยคด้วย เอาจริง ๆ นะ มีแนวโน้มว่าก่อนหน้านี้อาจไม่ใช่ความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์วิธีที่ สาม ถ้าพูดว่าแค่ล้อเล่น หลังจากพูดจาแทงใจดำ เขาอาจจะพูดจริง แต่ใช้มุกล้อเล่นกลบเกลื่อน วิธีที่ สี่ ถ้าชอบใช้คำว่า ก็แค่ เช่น ก็แค่เพื่อนกัน ระวัง เขาอาจจะกำลังลดความสำคัญของความจริงบางอย่าง วิธีที่ ห้า ถ้ามีคำว่า ฉันไม่โกรธนะ แต่สีหน้าไม่ยิ้มเลย คำพูดกับอารมณ์สวนทาง โกหกอารมณ์แน่นอนครับ วิธีที่ หก ถ้าเขารีบบอกว่า ฉันเข้าใจเข้าใจ ทั้งที่เรายังพูดไม่จบ เขาอาจจะไม่อยากฟังจริง ๆ หรือใจลอยไปแล้ว วิธีที่ เจ็ด ถ้าคำพูดของเขาดูเย็นชา ตัดบท เช่น แล้วไง แปลว่าเขาไม่ได้อินกับสิ่งที่เราพูดเลยครับ วิธีที่ แปด ถ้าเปลี่ยนเรื่องทันทีหลังเราถามเรื่องสำคัญ บ่งบอกว่าเขาไม่อยากตอบหรือกำลังหลบเลี่ยง วิธีที่ เก้า ถ้าคำพูดเต็มไปด้วยฉัน เช่น ฉันทำ ฉันคิดว่า ระวัง เขาอาจจะกำลังคิดถึงตัวเองมากเกินไป วิธีที่ สิบ ถ้าเขาพูดว่าคนอื่นเขาก็ว่าอย่างนั้นนะ เขาอาจจะเอาความคิดตัวเองมาซ่อนในชื่อของคนอื่น วิธีที่ สิบเอ็ด ถ้าเขาตอบช้าผิดปกติหลังฟังคำถามเรา นั่นคือสมองเขากำลังคิดว่าจะโกหกหรือไม่ดี วิธีที่ สิบสอง ถ้าคนพูดชอบใช้คำว่าเชื่อฉันสิ ทั้งที่เราไม่ได้ถาม เขากำลังกดดันให้เราคล้อยตามแบบไม่รู้ตัว วิธีที่ สิบสาม ถ้าคนพูดหัวเราะแล้วหันหน้าหนีทันที นั่นคือการปกปิดความไม่สบายใจอย่างแนบเนียน วิธีที่ สิบสี่ ถ้าพูดด้วยเสียงเบาหรือพูดตัดประโยคบ่อยๆ เป็นสัญญาณของความไม่มั่นใจหรือกำลังซ่อนบางอย่าง วิธีที่ สิบห้า ถ้าเขาพูดว่าฉันพูดตรงๆนะบ่อยมาก อาจจะไม่ได้ตรงอย่างที่คิด แต่ใช้คำนี้เพื่อเน้นให้เราหลงเชื่อ ไฮไลท์คำพูดเท่ากับหน้าต่างคนจิตใจ เพราะคนโกหกมักลืมท่าทางไม่ได้ แต่คนจริงใจคำพูดกับพฤติกรรมจะตรงกันเสมอครับ ถ้าคุณชอบเทคนิคเหล่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด subscribe พร้อมกระดิ่งช่องรู้ใจใน ห้า นาทีด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะทำให้คุณเข้าใจคนรอบตัวมากกว่าที่เคย